สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาทำการย้ายแท้งนะครับ เครื่องเก่านะครับผมมาใส่เครื่องใหม่นะครับผมเป็น Canon นะฮะ เอ็ม พี สองแปดเจ็ด นะครับ ก็คือลูกค้านะครับทำเครื่องหล่นแตกนะครับผม ถ้าซ่อมมันจะแพงนะครับ ก็จะหาเครื่องเปล่าแบบนี้นะครับผม นะฮะ เราจะย้ายแท้งนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือแท้งเก่านะครับของลูกค้านะครับผมเห็นไหมเราจะถอดออกมาทั้งชุดเลยนะครับผม คราวนี้เราก็จะถอด นะครับผม เนี่ยถอดเครื่องใหม่นะครับ ก็คือฝั่งชุดแท้งมันจะอยู่นี่ฮะ ด้านซ้ายนะครับ ก็คือแท้งแท้งเครื่องเก่าอยู่ด้านไหนเราก็ถอดด้านนั้นออกมานะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องใหม่นะครับแทนที่เราจะ เอาไปซ่อมนะครับ หรือซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะฮะเราสามารถซื้อเครื่องเปล่าแบบนี้ได้นะครับ ตามร้านค้าทั่วไปมีขายนะ ไม่แพงนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นเราจะทำการถอดฝาข้างนะครับผมฝาข้างนะครับ โดยการถอดนะครับ ผมเราจะถอด น็อตด้านหลังออกก่อนนะครับผม กล้องไม่โฟกัส ขอขยับกล้องก่อน นี่นะครับ ก็ถอดฝาด้านหลังออกนะฮะ ครับแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับผม เห็นนะ มันจะเป็นแค่ตัวล็อกนะครับผม ตัวล็อกนะเนี่ยตัวล็อกสองฝั่งเราก็จับยกขึ้นได้เลยนะครับผม จากนั้นนะฮะ เราก็แกะด้านเนี่ยแกะฝาได้เลยนะครับผมฝานี่นะ นี่ฮะ นี่นะครับเราก็แกะออกได้เลยครับ มันแกะไม่ยากนะ ตรงนี้หลุดเราก็ใส่คืนได้นะฮะ แล้วจากนั้นเราก็จะเอาตลับนะครับผมใส่คืนนะนะ ก็ดูครับว่าตตลับมันออกมามาอยู่แบบไหนนะครับผมอันนี้ผมจะสอดเข้าไปข้างในนะฮะ สอดเข้าไปข้างในนะครับผม นี่เราก็นะครับผม นี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ปิดฝาลงไปนะครับผม จากนั้นข้างในเราก็มาจัดสายนะครับผมให้มันเข้าที่เหมือนเดิมนะ เนี่ยจากนั้นนะครับเราเอาตัวนี้ออกมานะครับเนี่ยตัวล็อกตลับสีนะครับเราจะมาตัด เราจะมาตัดตรงนี้ออกนะครับผมตัดตรงนี้ออกเพื่อที่จะไม่ให้มันทับจุกยางสีแดงนะครับมันจะรั่วนะครับผม ผมจะเอาเลื่อยตัดนะฮะ ตัดแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็จะงัดออกให้มันหักนะฮะ ให้เป็นช่องว่างแบบนี้เห็นไหมครับผม ช่องว่างแบบนี้นะครับจากนั้นผมก็จะใส่สปริงเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ เพื่อที่เวลากดเนี่ยฮะมันจะได้ไม่ทับจุกยางสีแดงนะครับจุกยางจะได้ไม่รั่วนะครับผม เปลี่ยนแท้งเปลี่ยนไม่ยากนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับผมเพราะว่า ของเก่ามันอยู่แบบไหนเวลาเราเปลี่ยนเราก็ทำแบบเดิมนะครับไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผม จากนั้นเราก็เดินสายให้คืนเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้กิฟก็เอามาจากเครื่องเก่านะครับผมแล้วก็มา มาติดที่กิฟไว้นะครับผมเพื่อที่จะร้อยสายคืนนะฮะเห็นไหม นะครับผมเพื่อที่จะร้อยสายคืนนะครับแบบนี้นะ เพื่อที่จะร้อยสายคืนนะครับเดี๋ยวให้มันแห้งก่อน อุปกรณ์เราก็เอามาจากเครื่องเก่านะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับก่อนที่เราจะเอาเครื่องเข้ามานะครับผมหรือเอาตลับใส่เราต้องไล่น้ำหมึกก่อนนะครับผม ก็ตัวไล่น้ำหมึกตัวนี้ผมมีสอนทำนะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูในคลิปเก่าๆนะครับผม เนี่ยวิธีไล่น้ำหมึกหรือดูดน้ำหมึกให้เข้าในตลับนะครับผมเนี่ยผมก็จะใช้ตัวดูดน้ำหมึกนะครับให้เข้าในหัวพิมพ์นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ซับดูนะครับให้หมึกมันออกนะครับเห็นไหมพอหมึกมันออกมันก็ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็ดูดให้ครบทุกสีนะครับผม นี่สีดำนะครับก็ประกบแล้วก็ดูดนะฮะให้หมึกมันไหลมาตามสายนะครับผม เห็นไหมครับหมึกก็จะวิ่งมานะครับผมตามสายที่เราดูดไปนะครับผม เพื่อนๆอยากจะรู้ว่าผมเอามาจากไหนก็เข้าไปดูในคลิปเก่าๆนะครับผมตัวนี้ผมผมมีสอนทำอยู่นะ นะฮะจากนั้นเราก็เอาสายพวกนี้ครับผมจัดเข้าไปในกิฟต์ล็อกของเรานะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ตัวร้อยสายตรงนี้นะครับผมผมจะใช้หนังยางนะฮะเดี๋ยวผมหาหนังยางก่อน นี่นะครับผมจะใช้หนังยางนะครับผมสอดเข้าไปในเนี่ยฮะตลับสีนะครับเห็นไหมสอดเข้าไปนะครับเพื่อที่เราจะล็อกสายไม่ให้สายมันเด้งกลับนะครับเห็นไหมแล้วก็เอามาคล้องเห็นไหมครับ เนี่ยคล้องไว้อย่างเงี้ยฮะ เพื่อเวลาปริ้นนะครับสายตรงสายหมึกตัวเนี้ยมันจะได้ไม่เด้งขึ้นมานะครับผม นี่นะครับเราก็จัดสายให้ดีนะฮะ จัดสายให้ดีไม่ให้สายมันติดเวลาสายวิ่งไปวิ่งมานะครับเห็นไหม เห็นไหมครับผม อ่านะฮะจากนั้นนะครับผม ผมจะต่อหมึกทิ้งออกให้ลูกค้านะครับเราก็หันหลังเครื่องมานะฮะ หันหันหลังเครื่องมาเพราะว่าลูกค้าจะต้องต่อหมึกทิ้งออกไปข้างนอกนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้เราจะเจาะหลังเครื่องนะครับผมเพื่อที่จะต่อสายหมึกทิ้งออกมานะครับผมจะเจาะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะมันจะได้ไม่ทับสายนะครับผม เนี่ยประมาณเนี้ย นะตัวนี้นะครับผม เนี่ยผมจะเจาะประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นพวกสายแท้งเก่าๆนะครับผมที่ผมเก็บไว้นะ ผมจะเอาสายหมึกทิ้งออกมานะครับมันอยู่ข้างหลังเห็นไหม นี่นะครับผมอันนี้ผมก็จะเสียบเข้าไปนะฮะ นะครับ เสียบเข้าไปให้ลึกหน่อยนะฮะ การมันหลุดนะครับผม จากนั้นเราก็ตัดสายนะฮะ ถ้ากลัวตัวสายยางหลุดนะครับผมก็ cable tie รัดแต่อย่ารัดแน่นมากนะครับเดี๋ยวรัดแน่นมากเดี๋ยวมันจะ อ่าทำให้หมึกดูดทิ้งไม่ได้นะครับเราทำให้ตัวหัวพิมพ์ไม่ออกนะครับผม รัดแค่พออยู่นะครับผม เห็นไหม จากนั้นเราก็เนี่ยฮะ สอดเข้ารูรูที่เราเจาะนะครับผม เห็นไหม รูที่เราเจาะจากนั้นเราก็เอามาใส่ด้านข้างนะครับ จากนั้นเราก็ ใส่น็อตเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวจากนั้นเราก็มาลองต่อเครื่องนะครับผมเปิดเครื่องแล้วก็ลองเทสดูนะครับว่า เครื่องจะใช้งานได้หรือเปล่าหรือมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผม อันนี้คือเซ็นเซอร์นะครับผมเดี๋ยวเราจะปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับเพื่อให้เครื่องมันทำงานได้นะครับผมนี่นะ เราจะได้เปิดดูได้นะครับว่าเครื่องมันทำงานผิดปกติหรือเปล่านะครับผม เครื่องขึ้นเลขหนึ่งปกตินะครับเครื่องก็พร้อมใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองล้างหัวพิมพ์ดูก่อนนะครับผม เนี่ยเครื่องขึ้นเลขหนึ่งก็พร้อมใช้งานเดี๋ยวเราจะล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับกดปุ่มนี้ให้เป็นรูปตัว Y นะครับเห็นไหมแล้วก็กดปุ่มถ่ายเอกสารสีนะครับ จากนั้นเครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับผม แล้วก็มาเช็คว่าหมึกทิ้งที่เราต่อมานะครับหมึกมันดูดมาได้หรือเปล่านะครับผม เห็นไหมครับ หมึกดูดมาได้นะครับก็แสดงว่าปกตินะครับผมเดี๋ยวคราวนี้ก็รอให้เครื่องมันล้างหัวพิมพ์เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา test หัวไปพร้อมกันว่าเครื่องใช้ได้หรือเปล่านะครับผม พอเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ test หัวพิมพ์นะครับโดยกดให้เป็นรูปตัว A นะครับผมกดรูปเครื่องมือนี้นะให้เป็นตัว A นะครับแล้วกดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับผม ถ้าเครื่องฟ้องแบบนี้นะครับผมเห็นไหม อี หนึ่ง สาม ก็คือมันไม่เจอตลับหมึกแล้วก็กดปุ่ม stop reset ค้างไว้นะให้ไฟตรง alarm มันหายนะครับไฟตรงนี้หายนะ เห็นไหมครับแล้วก็ปล่อยนะครับผม เนี่ยมันฟ้องไม่เจอตลับดำก็กดอีกเหมือนเดิมนะครับให้ไฟ alarm มันหายนะครับผมถ้ามันฟ้องแบบนี้นะ ดูนะครับเห็นไหมอ่าคราวนี้เครื่องก็จะพร้อมใช้งานนะครับพร้อมปริ้นนะ อ่าคราวนี้เครื่องก็ปกตินะครับผมพร้อมใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในการ เปลี่ยนแท้งหมึกนะครับของ Canon นะครับผม นี่นะครับผมเป็นวิธีเปลี่ยนง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกไม่เข้าใจก็สอบถามใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ